นี่โทรศัพท์ของเราก็ใช้มาเป็นเวลา สองพัน ปีแล้ว หน้าจอยับเยินแตกหมดแล้วนี้ไงร้านติดขัดโมบาย สายวาดรูปดูหนังอย่างเรา ก็ต้องใช้โทรศัพท์ดีๆ ขาครับแม่ค้าครับ โทรศัพท์ยี่ห้อในปัจจุบันเนี้ยมีรุ่นไหนที่น่าใช้มั้งครับ ก็น่าใช้ทุกยี่ห้อนะ เมมเมมก็ดี ดูหนังฟังเพลงก็ดีคมชัดทุกทุกรายละเอียดเลยนะ งั้นเอายี่ห้อนี้ไหม มันดีต่อใจมากเลย แท็บเล็ต ยี่ห้อเนี้ย ดีมาก อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อ ไอโฟน ดีไม่แพงหรอกแสนห้าแค่นั้นเอง ให้หนูเอาไหม ทำไมมันถูกจังพี่ แค่แสนห้าแค่นั้นเอง ผมไม่มีปัญญาซื้อหรอกพี่ เอาไว้วันว่างเดี๋ยวผมมาดูไหม แต่ว่าโทรศัพท์ของเรา มันก็ยังใช้ได้อยู่ ถึงแม้ว่าหน้าจอมันแตกนิดนึง ก็ยังโอเคอยู่ ตังในกระเป๋าก่อน หม่อมแม่ให้มากี่บาทหึ ในในกระเป๋าก็แสนห้าพอดี แต่ว่าไม่ซื้อโทรศัพท์หรอก เอาไปเที่ยวหมอนวดดีกว่าเว้ย แต่ว่าถ้าเราซื้อ ไฮแพ็ค มันก็ได้แค่ความสุขทางใจอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเราไปเที่ยวหมอนวด เราก็ได้ทั้งความสุขทางกาย แล้วก็ความสุขทางใจ โอ้โหนี้แหละคิดแล้ววันสุดยอดจริงๆ ว่าแต่พ่อค้าจะไปกับผมไหม ผมเลี้ยงเอง เมียพี่ไม่รู้หรอก